สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมา ทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องสีเต้นระบำนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
เด็กทุกๆคน วันนี้นะคะ คุณครูอ้อมจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรม เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้กันหรือยังคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะคุณครูอ้อมนะคะจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์ มีชื่อกิจกรรมว่าสีเต้นระบำแต่ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมนั้น เดี๋ยวครูอ้อมนะคะ จะพาเด็กๆแนะนำอุปกรณ์ให้เด็กๆได้รู้จักกันก่อนนะคะ ว่าเราจะใช้อะไรในการทำกิจกรรมบ้าง อ่าหนึ่ง สไลด์นั่นเองนะคะสองสีผสมอาหาร สาม สำลีก้าของเรานั่นเอง สี่นมจืดอ่าแล้วก็มีจานขาวนะคะ
หลังจากที่เด็กๆได้ดูครูอ้อมแนะนำอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์สีเต้นระบำแล้วนะคะ เด็กๆอยากทำกิจกรรมแล้วหรือยังเอ่ย อ่าถ้าอยากทำแล้วก่อนอื่นคุณครูอ้อมนะคะจะพาเด็กๆไปทบทวนอุปกรณ์ในการทำกิจกรรม ทดลองวิทยาศาสตร์สีเต้นระบำก่อนนะคะว่าอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำกิจกรรมเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วเด็กๆเตรียมกันครบหรือยังเอ่ย อ่าเดี๋ยวเรามาดู อุปกรณ์กันก่อนนะคะอุปกรณ์ชิ้นแรกก็คือสีอ่ะมีสีหรือยังเอ่ย หยิบสีขึ้นมา สองจานนะคะมีจานหรือยังจานที่เราจะใช้นะคะจะเป็นจานที่เป็นสีขาวนะคะ อ่าต่อไปสำลีก้านมีสำลีก้านกันหรือยังเอ่ย และที่สำคัญเลยนะคะก็คือซันไลต์อ่าเด็กๆมีซันไลต์กันหรือยังคะ ต่อไป จะเป็น นมนะคะเป็นนมจืดที่เราจะใช้ในการทดลองกิจกรรมนะคะ และนี่ก็คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำกิจกรรมวิทยาศาสตร์สีเต้นระบำนะคะ เด็กๆอยากทำกิจกรรมแล้วหรือยังเอ่ย ถ้าอยากทำแล้วเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกับคุณครู
อ่าทีนี้นะคะเรามาดูขั้นตอนในการทดลองวิทยาศาสตร์ สีเต้นระบำนะคะขั้นตอนแรกเทนมจืดลงไปค่ะ อ่า หลังจากที่เด็กๆเทนมจืดลงไปบนจานเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใช้สีผสมอาหาร หยดลงไปในจานที่มีนมนะคะ อ่าหลังจากที่เด็กๆได้หยดสีลงไปแล้วนะคะ ต่อไปหยิบสำลีก้านขึ้นมาเลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วแล้วก็จิ้มลงไปที่มีซันไลต์นะคะ ค่อยๆ จิ้มลงไปสี อ่าเด็กๆจะเห็นได้ว่าสีของเรานะคะกำลังเต้นอย่างสวยงามมากเลย อ่า เมื่อสามสีมารวมกันนะคะ สีก็จะสวยขึ้น อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นี่นะคะคือกิจกรรม วิทยาศาสตร์สีเต้นระบำของเรานะคะ อ่าหลังจากที่เด็กๆได้ทำกิจกรรมการทดลองไปแล้ว เด็กๆจะพบได้ว่านมนะคะมีส่วนประกอบไปด้วยน้ำ โปรตีน แร่ธาตุ และไขมัน น้ำยาล้างจานและสบู่เหลว จึงทำให้โมเลกุลของโปรตีนและไขมันนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงและแตกกระจาย บิดโค้งบ้าง บิดเบี้ยวไปบ้าง จึงทำให้เราสามารถล้างจานหรืออาบน้ำได้ ส่วนสีผสมอาหารนั้นนะคะ เป็นเพียงที่เราเห็นการทำปฏิกิริยาได้อย่างชัดเจนขึ้นค่ะ อ่า เด็กๆ คะ เด็กๆ ได้ดูกิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์ในเรื่องของสีเต้นระบำไปแล้วเด็กๆ อย่าลืมทดลองทำที่บ้านกับผู้ปกครองนะคะ แล้วอัดคลิปให้ครูอ้อมดูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ